คุณแม่ที่น้ำนมไหลดี เต้านมคัดตึง แต่ปั๊มนมไม่ออก ปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้า ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไร และต้องแก้ยังไง สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ การทำน้ำนมให้เกลี้ยงเต้าเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ที่คุณแม่ทั้งหลายนะคะ จะต้องทำให้เกลี้ยงเต้าค่ะ เนื่องจากว่าน้ำนมส่วนท้ายค่ะ เป็นน้ำนมที่มีประโยชน์ เป็นน้ำนมที่ทำให้ลูกได้ไขมันที่บำรุงสมองทำให้คุณแม่นะคะ ไม่เกิดปัญหาเต้านมตัน ท่อน้ำนมตัน เต้านมอักเสบค่ะ ซึ่งนะคะในคลิปนี้ค่ะ พี่กัลก็จะบอกถึงนะคะ สาเหตุที่ทำให้คุณแม่มีปัญหาเรื่องของปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้า ปั๊มนมไม่ออกทั้งๆที่มีน้ำนมค่ะ พร้อมกับวิธีการแก้ไขค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ช่วงท้ายนะคะ จะมีวิธีการบอกถึงการปรับโหมดเครื่องปั๊มนมค่ะ ที่ทำให้น้ำนมของคุณแม่เกลี้ยงเต้าค่ะ ก่อนรับฟังค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัล และกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ สาเหตุที่ทำให้คุณแม่นะคะ ปั๊มนมไม่ออก ปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้าทั้งๆที่คุณแม่มีน้ำนมไหลดี เต้านมคัดตึงนะคะ พี่กัลได้รวบรวมมามีด้วยกันทั้งหมด ห้า สาเหตุค่ะสาเหตุแรกค่ะ น้ำนมค้างเต้านานค่ะ ส่งผลให้น้ำนมข้น หากคุณแม่ปล่อยให้นมค้างเต้านานเกินไป นมของคุณแม่จะมีความข้น แล้วก็จะออกได้ยากค่ะ เมื่อปั๊มก็เลยปั๊มไม่ออกค่ะ วิธีการแก้ไขนะคะ อันดับแรกค่ะ คุณแม่จะต้องป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาน้ำนมค้างเต้านานค่ะ ก็อย่าตกรอบปั๊มนั่นเองค่ะ แล้วก็ปั๊มนมให้เกลี้ยงเต้าค่ะ แต่หากเกิดปัญหานี้แล้วนะคะ คุณแม่จะต้องทำยังไงคะ พี่กัลก็มีวิธีการแก้ไขมาฝากค่ะ วิธีการนะคะ ก็คือให้คุณแม่นวดคลึงเต้านมนะคะ ก่อนที่จะปั๊มนมค่ะ วิธีการที่สองค่ะ ประคบร้อนเต้านม และวิธีการที่สามค่ะ กระตุ้นจี๊ดบีบน้ำนมด้วยมือช่วยเคลียร์เต้านะคะ ซึ่งทั้งสามวิธีการนี้นะคะ พี่กัลได้ทำคลิปนะคะ ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวกันจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ สาเหตุที่สองค่ะ เครื่องปั๊มนมระบายน้ำนมออกไม่ดีค่ะ คุณแม่ทราบไหมคะ เครื่องปั๊มนมที่ดีนะคะ จะทำให้น้ำนมของคุณแม่ออกได้ถึง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำนมในเต้าเลยค่ะ มีการศึกษาวิจัยนะคะ แนะนำว่าให้คุณแม่เลือกใช้เครื่องปั๊มนมนะคะ สองเต้ามากกว่าเครื่องปั๊มนมหนึ่งเต้า เป็นเครื่องปั๊มนมไฟฟ้าแบบคู่นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะ เวลาที่ร่างกายนะคะ หลั่งสารออกซิโตซินนะคะ ที่ทำให้น้ำนมออก จะกระตุ้นให้เต้านมของคุณแม่มีน้ำนมออกทั้งสองข้าง ถ้าเราปั๊มพร้อมกันสองข้างนะคะ คุณแม่ก็จะได้น้ำนมเยอะค่ะ โดยนะคะ เครื่องปั๊มนมที่ดีนะคะ พี่กัลแนะนำว่าให้ใช้เครื่องปั๊มนมที่มีแรงดูดนะคะ ไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด และรอบดูดไม่ต่ำกว่า สี่สิบถึงหกสิบ รอบต่อนาทีค่ะ ที่สำคัญนะคะ เครื่องปั๊มนมก็ไม่ควรเจ็บหัวนมนะคะ เพราะว่าถ้าเจ็บหัวนมน้ำนมคุณแม่ก็จะไม่ออกค่ะ ที่เครื่องปั๊มนมนะคะของ Galaxy ทู ตัวนี้นะคะ คุณแม่นะคะปรับระดับได้ทั้งสองข้าง แล้วก็แรงดูดนะคะ ของแต่ละข้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดค่ะ กรณีที่คุณแม่เคยปั๊มนมออกนะคะ เครื่องปั๊มนมเคยดูดน้ำนมได้ดี แล้วเกิดปัญหาว่าอยู่ดีๆปั๊มนมไม่ออกนะคะ ให้คุณแม่นะคะลองเช็คอุปกรณ์นะคะ หรืออะไหล่ของเครื่องปั๊มนมค่ะ ที่พี่กัลเคยเจอปัญหาบ่อยก็คือว่าวาล์วนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าปากเป็ดนะคะ มีปัญหาฉีกขาดค่ะ ซึ่งนะคะตัวนี้นั่นเองค่ะทำให้น้ำนมไม่ออกกรณีที่ปั๊มนมนะคะ หรือนะคะบางครั้งกันย้อนก็เสื่อมสภาพค่ะทำให้คุณแม่นะคะ ปั๊มน้ำนมไม่ออกค่ะสาเหตุที่สามค่ะ กรวยปั๊มนมไม่เหมาะสมค่ะ กรณีที่กรวยปั๊มนมนะคะ ไม่เหมาะสมจะทำให้คุณแม่เจ็บหัวนม น้ำนมออกไม่ดีนะคะ แล้วก็น้ำนมไม่จี๊ดหรือว่าน้ำนมไม่ไหลนั่นเองค่ะ โดยนะคะการเลือกกรวยปั๊มนมนะคะ กรวยปั๊มนมจะต้องเหมาะสมทำให้หัวนมนะคะ สามารถเคลื่อนตัวเข้าไปอยู่ในอุโมงค์นะคะ ของกรวยปั๊มอย่างเป็นอิสระค่ะ เดี๋ยวพี่กันจะทำให้ดูนะคะ ให้คุณแม่ลองดูนะคะ ถ้ารานนมนะคะเข้าไปในอุโมงค์ของกรวยปั๊มมากเกินไป แสดงว่ากรวยปั๊มนมของคุณแม่ใหญ่ไปนะคะ หรือว่าถ้าหัวนมแม่เสียดสีกับกรวยปั๊มนะคะ ก็แสดงว่ากรวยปั๊มนมเล็กไปนั่นเองค่ะ สาเหตุที่สี่ค่ะ มีความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวลค่ะ เมื่อไหร่นะคะ ที่คุณแม่ที่ปั๊มนมนะคะ มีความกังวลค่ะ ก็จะทำให้น้ำนมไม่ไหล น้ำนมไม่จี๊ดค่ะ สาเหตุที่ห้าค่ะ คุณแม่ไม่จี๊ดกับเครื่องปั๊มนมค่ะ สาเหตุนี้นะคะ พี่กันเคยเจอกับตัวเองค่ะ แล้วก็คุณแม่ที่พี่กันดูแลนะคะ บางครั้งนะคะ ถึงขนาดต้องเปลี่ยนเครื่องปั๊มนมกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ค่ะพอพี่กันนะคะมาเจอนะคะ Galaxy ทู ตัวนี้ของ Attitude Mom ค่ะ เป็นเครื่องปั๊มนมนะคะ ที่มีถึง ห้า โหมดอัจฉริยะนะคะ ซึ่งนะคะทำให้หมดปัญหาเรื่องของการไม่จี๊ดกับเครื่องปั๊มนมไปเลยค่ะ ซึ่งนะคะ ห้า โหมดอัจฉริยะของ Galaxy ทู นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่กันมีมาบอกค่ะ โหมดที่หนึ่งค่ะ โหมดดูดนะคะ โหมดดูดนี้นะคะ คุณแม่นะคะ ให้เริ่มใช้นะคะ ที่ระดับหนึ่งก่อนเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่เพิ่งคลอดหรือคุณแม่ที่เริ่มปั๊มนมใหม่ๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเจ็บหัวนมค่ะ โหมดดูดนี้นะคะ คุณแม่สามารถปรับระดับนะคะ ได้ถึง เจ็ด ระดับค่ะ เมื่อไหร่ที่หัวนม turn pro คุณแม่ก็สามารถปรับเพิ่มเป็นระดับ สอง หรือ สาม ได้ค่ะ แล้วแต่บุคคลค่ะ โหมดที่สองค่ะ โหมดนวดกระตุ้นน้ำนมนะคะ คุณแม่สามารถปรับระดับได้ถึง หนึ่งถึงห้า ระดับค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเคยชินแล้วนะคะ คุณแม่สามารถเพิ่มปรับระดับได้นะคะ ตามความชอบของตัวเองค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บหัวนมค่ะ โหมดที่สามค่ะโหมด ทู in วัน นะคะ โหมดนี้นะคะบอกเลยค่ะ ถูกใจพี่กันแล้วก็ถูกใจคุณแม่หลายท่านมากค่ะ เพราะใช้แล้วน้ำนมนะคะออกดีค่ะ โหมด ทู in วัน นี้นะคะ จะเป็นการปั๊มนะคะ กระตุ้นนะคะ แปด ครั้งแล้วก็ดูด หนึ่ง ครั้งค่ะ สามารถปรับระดับได้ถึง หนึ่งถึงเจ็ด ค่ะ ซึ่งคุณแม่จะสะดวกมากค่ะ เพราะว่าไม่ต้องคอยปรับเปลี่ยนโหมดนะคะ เพราะว่าโหมดจะปรับโดยอัตโนมัติค่ะโหมดที่สี่ค่ะ โหมดรีดน้ำนมนะคะ โหมดนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้ถึง หนึ่งถึงเจ็ด ค่ะ กรณีที่คุณแม่นะคะ นวดกระตุ้นเต้านมแล้วนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นโหมดรีดน้ำนมได้เลย ก็จะทำให้น้ำนมเกลี้ยงเต้าค่ะ พี่กันแนะนำให้คุณแม่นะคะ ที่มีปัญหานมไม่เกลี้ยงเต้าหรือว่ามีน้ำนมเยอะนะคะ ให้ใช้โหมดรีดน้ำนมค่ะ แต่ในคุณแม่ที่เพิ่งคลอดใหม่ๆนะคะ อาจยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้โหมดรีดน้ำนมนี้ค่ะโหมดที่ห้าค่ะ โหมดสปินนะคะ โหมดนี้นะคะ จะมีการนวดกระตุ้นเต้านมนะคะ ด้วยแรงดูดถี่ๆอย่างรวดเร็วค่ะ อย่าง Attitude Mom Galaxy ทู นี้นะคะ สามารถปรับแรงนะคะ ได้ถึง หนึ่งถึงสาม ระดับกันเลยทีเดียวค่ะ โหมดนี้พี่กันแนะนำนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ พี่กันจะนำเทคนิคนะคะ ในการปรับเปลี่ยนโหมดเครื่องปั๊มนมนะคะ ที่จะทำให้น้ำนมของคุณแม่ออกดี แล้วก็ปั๊มน้ำนมเกลี้ยงเต้าค่ะ บอกเลยนะคะว่ามีคุณแม่หลายท่านค่ะ ใช้แล้วได้ผลค่ะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ ได้ผลอย่างไรก็คอมเมนต์บอกพี่กันใต้คลิปนี้กันบ้างนะคะขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเริ่มใช้นะคะ โหมดนวดกระตุ้นน้ำนม หรือใครจะใช้โหมดสปินก็ได้นะคะ โดยเราจะปั๊มนมนะคะ ด้วยโหมดกระตุ้นน้ำนมหรือโหมดสปินนี้นานนะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ เครื่องปั๊มนม Galaxy ทู นะคะ จะมีเวลาบอกตรงนี้นะคะ คุณแม่ก็ดูค่ะ ถ้าพอครบ สอง นาทีปุ๊บนะคะ คุณแม่นะคะก็ปรับเปลี่ยนโหมดค่ะ พอครบ สอง นาทีนะคะ ก็ให้เปลี่ยนนะคะเป็นโหมด ทู in วัน ค่ะ นาน ห้า นาทีนะคะ โดยโหมด ทู in วัน นี้นะคะ อย่างที่พี่กันบอกค่ะ เขาจะมีการกระตุ้นเต้านมนะคะ แปด ครั้งแล้วก็ดูด หนึ่ง ครั้งนะคะ ขั้นตอนที่สามค่ะ หลังจากครบ เจ็ด นาทีแล้วนะคะ ก็ให้คุณแม่นะคะ เปลี่ยนนะคะ เป็นโหมดดูดน้ำนมนะคะ หรือโหมดรีดน้ำนมค่ะ นาน ห้า นาทีค่ะ หลังจากครบ ห้า นาทีแล้วคุณแม่นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นโหมด ทู in วัน นะคะ ต่ออีก ห้า นาทีค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ พอครบรอบนะคะ ตามที่พี่กันบอกไปเมื่อกี้นะคะ คือโหมดกระตุ้นหรือโหมดสปินนะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ต่อด้วยโหมด ทู in วัน ห้า นาทีเป็น เจ็ด แล้วนะคะ แล้วก็ต่อด้วยโหมดรีดน้ำนมหรือโหมดดูดน้ำนมต่ออีก ห้า นาทีเป็น สิบสอง นาที และต่อด้วยโหมด ทู in วัน นะคะ อีก ห้า นาที แต่คุณแม่รู้สึกว่านมยังไม่เกลี้ยงเต้านะคะ พี่กันก็แนะนำว่าให้คุณแม่นะคะ ปั๊มต่ออีก เจ็ด นาทีค่ะ เป็นโหมดนวดกระตุ้นนะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วก็ตามด้วยโหมดรีดน้ำนมนะคะ อีก ห้า นาทีค่ะ ซึ่งนะคะ พอครบ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วคุณแม่ปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้า ยังรู้สึกว่ายังมีค้างๆอยู่นะคะ พี่กันก็แนะนำว่าให้ใช้การกระตุ้นจี๊ดบีบมือตามหลังปั๊มนมอีกทีค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคลิปนะคะ ปั๊มนมไม่ออก ปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้านะคะ พร้อมกับวิธีการแก้ไขที่พี่กันนำมาฝากค่ะ คุณแม่ท่านใดนะคะ สนใจเครื่องปั๊มนม Attitude Mom Galaxy ทู นะคะ เครื่องปั๊มนมที่ดูดนมได้นิ่ม นุ่ม และเกลี้ยงเต้า ใครสนใจนะคะ สามารถไปสอบถามและสั่งซื้อได้ที่เพจ Attitude Mom Thailand ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ